เยดโดมาไวเหมือนกันโอ้ไม่ต้องรอนาน เดี๋ยวก็ไปกันแล้วดิ ทีมพวกมึงมาไปกันแล้วดิอ่ะฝากกด sub ไว้ก่อน ฝากกด sub ไว้ก่อน อย่านิ่ง อย่านิ่ง กด sub ไว้ก่อน เออกด subscribe ไว้ก่อนนะ มาตัดเกรดก่อน ผมใช้คำว่าตัดเกรดแล้วกัน นี่มาแล้ว สปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการ week นี้แชมป์คือ Magic eSport น้องจีเนียลของเรานั่นเอง กดไปทั้งหมด 104 kill 2 ไก่ Magic eSport ประกอบไปด้วย ตีน้อย เอ้ย ไม่ใช่ เต้น้อย <coughs> เต้น้อย เชี่ย บอกเลยนะ เต้น้อย <coughs> ยังยืนยันคำเดิมนะครับผมว่าอนาคตไกลมาก ๆ แน่นอน จริง ของดีของดีมาก kill เยอะที่สุดแต่ปิดได้แค่ 2 ไก่ คือมันจะมีเกมที่เขาแบบหลุด ๆ ไปอะไรอย่างเงี้ย แต่เกมที่ควรจะทำได้เขาก็ทำได้แล้วก็การยืนทรงยืนโซนอะค่อนข้างดีสำหรับ week แรกนะสำหรับ week แรก Magic ผมให้ไปที่ A ตัดแบบเกรดนี้ดีกว่า เกรดมหาลัยดีกว่า 3.6 เออ 3.6 Magic ผมให้จุดเด่นคือเรื่องของการยืนโซนนี่การยืนโซน จุดเลือกเล่น Final Position เยดโดโคตรอินเตอร์เลยว่ะ เออสองอย่าง teamfight เออ teamfight ได้ teamfight ได้ นี่ เราได้ละสามค่าสามจุดเด่นของ Magic Esport purplemood ครับผม PLM ผมให้ 4 เลย หมายถึง 3.4 เออ 3.4 เขียนจากหลังมาหน้า เขียนจากหลังมาหน้าเฉย ไม่มีอะไร จุดแข็งของ purplemood รอบนี้นะ ผมให้ในเรื่องของ move เรื่องของการยืนโซนตอนนี้นะ เยสโปรลีกกูรอนานจัดรายการนี้มาไวเว้ย ก็โปรลีกตกชั้นนะ ตกชั้นมันอยู่เท่าไหร่อ่ะ ตกชั้นอยู่อันดับ 10 กว่า แต่วันนี้มาเร็ว เพราะว่าผลงานดี ไม่ใช่ไม่ใช่ พูดถึงลำดับ การยืนโซน การเลือกลาย move เออ อันเนี้ยผมให้เป็นข้อดีแบบดีมาก ๆ เลยนะ โดยเฉพาะการยืนโซนของ purplemood อันเนี้ยผมให้แบบโซนแบบโซนแล้วบวกด้วย เออ บวกด้วย เพราะว่า ยืนโซนผมให้จริง ๆ ดีกว่า หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเขาได้เซตอะนะ ดีกว่า Magic นิดหน่อยด้วยซ้ำเออสำหรับผมอะผมว่าให้ดีกว่านิดหน่อย ประมาณนี้ เยดโดมาไวเหมือนกันโอ้ไม่ต้องรอนาน เดี๋ยวก็ไปกันแล้วดิ ทีมพวกมึงมาไปกันแล้วดิ MITH ครับผม เยเดอเยเดอมาเร็วเว้ยรายการนี้มาเร็วเว้ย ติดแชมป์เว้ย ติด top เว้ย หยอกไง หยอกทุกทีมเท่ากันผมบอกก่อนเลยนะ เอาจริง เอาแบบไม่ตลกเลยนะ MITH ถ้าวันที่ได้ 2 ไก่อ่ะ ผมให้ 4 เต็มเลย แต่วันอื่นอ่ะ ต้องเฉลี่ยลงมา เพราะนั้นเหลืออยู่ที่ 3.1 ครับผม อันนี้จริงจัง อันนี้จริงจัง ไม่ได้กดเกรด แต่คุณอย่าลืมว่าวันที่เขาได้ 2 ไก่อ่ะ คือวันแรกถูกไหม แล้วหลังนั้น 2 วันอ่ะ ก็คือฟอร์มมีหายหายไปเหมือนกัน แล้วก็เรื่องของจำนวน kill อ่ะ ไม่เยอะเท่าไหร่ สิ่งที่ผมชอบเลยคือเพิ่มขึ้นมานะ option การใช้ option คือดีมาก ผมให้แบบดีเลย option teamfight อันนี้คือจุดเด่นของเขา อ๋อ อีกอันนึง move move เจนจี move เจนจี line move โค้ชวูเขาใส่เขาไม่รู้เขาไปใส่แผนอะไรมา หมุนไม่พักเหมือนกันนะ หมุนไม่พักเหมือนกันนะ พูดถึง โคเซ่วูรินโยอ่ะ โคเซ่วูรินโยเขาน่าจะไปใส่แผนมา เรื่องของ line move เรื่องของการหาพื้นที่เล่น เออว่ะ เราต้องเพิ่มเกรดของเขา เพราะว่ามีเรื่องของ line move เพิ่มขึ้นมา ผมลืม 3.3 3.3 ที่ผมเห็นคืออ๋อใส่ไปแล้ว teamfight move option option เนี้ย อันเนี้ยผมขอโฟกัสเลย option คือถ้าเทียบกันกับซีซั่นที่แล้ว เอ้ยกับ PTS phase ที่ผ่านมาเนี่ย เป็นทีมที่ใช้ option น้อยมากๆ Impact น้อย Effect น้อย คือแทบไม่นับอะแทบไม่นับอะผมบอกเลยการใช้ option ของ mith คือแทบไม่นับเลยใน PTS โค้ชบูรินโญ่เนี่ย น่าจะใส่แผนมาเหมือนกัน น่าจะเปิดปล่อยอิสระมากขึ้นในเรื่องของการใช้ option จ่าฟอร์มดีขึ้นมาด้วย ใช่ ถูกต้องจ่าบีฟอร์มดีขึ้นมาเยอะมากจาก PTS แล้วก็พอบีเล่นดีขึ้นใช่ไหมกลายเป็นว่าเจคอบอะได้เล่นเยอะขึ้น อันนี้คือของดี อันนี้คือของดีครับ ส่วนเอสกูเซียกับดักแมนผมบอกเลยว่าเล่นได้ยอดเยี่ยมมาก อันนี้แบบจริงจังนะ เล่นได้ยอดเยี่ยมมากทั้งคู่นะครับผม ทั้งดักแมนทั้งเอสกูเซีย AG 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 อันเนี้ยโดดเด่น มีเรื่องที่โดดเด่นอยู่นะครับผม AG ผมให้ 3.0 AG ผมให้ 3.0 เพราะว่า teamfight อ่ะไม่เอาจริงไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่ว่าเขาจะได้เรื่องของ skill play skill play ส่วนตัว skill play การยืนโซน การยืนโซน ผมเห็นจุดเด่นอยู่ 2 อย่างสำหรับ AG แต่ว่าที่ <coughs> ไม่ดีเลยอ่ะสำหรับผมอ่ะผมมองว่าไม่ดีเลยนะ แบบติดลบนะ คือเรื่องของ Final Position เว้ย แบบเลือกไม่ค่อยดีอ่ะ คือกลายเป็นว่าเขาต้องทุลักทุเลเข้าไป เพื่อที่จะไปหาไก่บ้าง เพื่อที่จะเข้าไปเล่นพื้นที่สุดท้ายบ้างอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้นะ Forest Gaming ทีมนี้ต้องบอกเลยว่า ฟอร์มยัง ร้อนแรงต่อเนื่อง จาก PTC แล้วก็ตอนที่คัดเลือกเข้ามา ผมกะไว้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องแบบมีแบบระเบิดพลังอะไรอย่างเงี้ย คือผมให้แบบดีเลยอะตอนนี้คือขาดเรื่องของการปิดไก่ ติดแค่นี้จริงๆ ติดแค่นี้จริงๆ ตอนนี้นะ สิ่งที่ฟอเรสมีนะ การยืนโซนดีมาก การยืนโซนดีมาก การเลือกพื้นที่เล่นดีสองอย่างดีมาก skill play ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าที่แบบติดลบนะ คือการปิดไก่อะ ทำไม่ค่อยได้ในหลาย ๆ เกมอ่ะผมมองว่าเขาควรจะทำได้ดีกว่านี้ เขาควรจะทำได้ดีกว่านี้ เอาจริงนะสำหรับฟอเรสนะ แต่กลายเป็นว่าไปโดนเหมือนไม่ระวังอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น E 365 2.8 เท่ากัน 2.8 เท่ากันกับทางด้านของ Forest นะครับผม สิ่งที่ผมเห็นเป็นสิ่งที่ดีนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีแต่แม่งก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันคือเรื่องของ skill play skill play ส่วนตัวสูง สูง สูงแบบสูงเหี้ยๆเลย การเลือก Final Post Final Position สูงเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละ มีเรื่องของ team fight อันนี้ถ้าแบบต้องแบบต้องทำการบ้านมานะ เรื่องของ team fight <coughs> เพราะว่าเราจะเห็นว่าคือ E 365ไปแย่ง kill ไป kill steal ไปหาไป jam kill อะไรเงี้ยได้ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่รวมกันเล่น 4-4 อ่ะ เมื่อไหร่ที่เล่นรวมกันเล่น 4-4 อ่ะ เรียบร้อยนะ ผมบอกเลยเรียบร้อยนะ มักจะโดน nade บ้าง โดนแบบเละเทะอะส่วน skill play เนี่ยที่ผมให้เพราะอะไรรู้ป่ะ General Gaming กล้าเล่นปืนแบบ MK อย่างงี้ UMP อย่างงี้ ก็ skill play อะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกมันเป็นดาบสองคมอะอย่าใช้คำว่าปืนนอก meta เลย เอาจริงมันก็ใช้ได้ แต่ว่าสมมติอย่าง UM ไอพวก mg อย่างเงี้ยกว่าจะเข้าโซนในการยิงได้แม่งก็ยากนึกออกปะอันนี้คือ 1 2 3 4 5 6 6 ทีม หัวตาราง